เย็ดเคเพื่อนๆเห็นไหมครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ เอ็ม เฮ้ยแรงนะครับเพื่อนๆเนี่ย เฮ้ยหนึ่งร้อยสี่สิบ เอ็ม แล้วนะครับพัฒนามาเรื่อยๆแล้วนะครับนะ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบ เอ็ม นะครับ เริ่มที่แรกอะของผมเท่าไหร่นะ แปดสิบสี่ เอ็ม ใช่ไหมผมจำไม่ได้แล้วนะ ตอนที่ผมเข้ามาเล่นชุปโนใหม่ๆนะครับนะก็ขยับมาเรื่อยๆนะครับถ้าใครสนใจไปดูในเพจได้นะครับตัวนี้นะปล่อยนะครับ โอเคเนาะ เป็นอาชีพที่อาวุธบวกสิบห้าคนแย่ง ดึงเยอะที่สุดในเซิร์ฟนะครับ นะครับนะเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับน่าจะไม่มีนะครับ เป็นอาชีพเดียวเลยนะครับ ที่ ที่อาวุธบวกสิบห้าแล้วคนแย่งดึงเยอะที่สุดนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมารีวิวนะครับว่า ทำยังไงมันถึงจะแรงนะครับฝากสมุดอะไร นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูอาวุธก่อนนะครับขอขิงก่อนนะ <laughs> ขิงขิงนะครับเนี่ยอาวุธพวกนี้ก็ได้นะครับมีไหมบวกสิบห้า ไม่มีบวกสิบห้านะครับ เพราะว่าคนแย่งดึงเยอะมากนะครับ เฮ้ยมีสี่อันนะครับเพื่อนๆเดาคนดูแย่งแปดสิบเจ็ดคนนะครับโอ้โห ไปแย่งยังไงจะได้เนี่ย <laughs> โอ้โหคนแย่งดึงห้าสิบสองคนนะครับ ดูครับทั้งหมดมีแค่นี้นะครับบวกสิบยังไม่มีเลยนะครับ นะเป็นอาชีพที่ลูกรัก จี เอ็ม นะครับ <laughs> โอเคนะครับ status ที่ผมอัพนะครับ ผมจะอัพเป็นใน strength นำอยู่แล้วนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ก็มามาลง dex นะครับ เพื่อนๆจะอัพ หน้าหลังให้ไม่ได้หนึ่งร้อยยี่สิบแล้วกัน dex นะครับอันนี้ผมเลยเหลือผมก็เลยลงไปเยอะนะครับแล้วก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับอยากได้ความอึดก็ลงวิท เพราะว่าค่าค่า status ที่มันทำให้ damage แรงมีแค่ strength นะครับ ไม่เหมือนไนคินะครับไนคินี่โอ้โหเกือบทุกค่านะครับ <laughs> ทำให้แรงนะ <coughs> ประมาณนั้นนะครับ อาวุธนะครับนี่นะครับ ทุกๆบวกหนึ่งเราจะได้ไอ้ damage ลดเข็น สองเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่แหละครับเหตุผลที่ ทำไมถึงต้องบวกสิบห้านะครับเพราะว่ารวม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่แรงมากเลยนะครับเพื่อนๆนะประมาณนั้นนะครับ ของโบราณนะครับเพื่อนๆของโบราณเป็นตัวนี้นะครับอันนี้มันเป็นของ Legend นะครับถ้าใครไม่มีก็ ใช้แบบมันมันมันก็เหมือนกันแหละครับเพื่อนๆนะมันเหมือนกันนะครับ ผมผมไม่น่ามีนะครับเดี๋ยวผมเปิดในของโบราณให้ดูนี่นะครับตัวนี้นะครับ นะตันสุด ตันสุดอยู่ที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้นะครับ หามาใส่นะครับ เอา หกเปอร์เซ็นต์ ก็ก็ได้นะครับ หามาใส่ก็ได้นะครับ ของผมตันที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับ กายภาพบวก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แรงมากนะครับ ประมาณนั้นนะครับ เสื้อ ถ้าใครไม่ ถ้าใครไม่มีบวก สิบห้า ใส่เสื้อเหมือนผมนะครับ เพราะว่าซุปโนเราไม่ เราไม่ต้องสนใจสนเกาะอยู่แล้วนะครับ อันนี้เราเอาแค่ เอ ที เค ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ที่ผมใส่เพราะว่าออฟมันสุดนะครับ ผมใส่ตัวนี้มันแรงกว่าเสื้อตัวนี้นะครับ เนี่ยนะ มันต้องแรงกว่าอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันแค่สิบเอง <laughs> ถ้าเสื้อตัวนี้บวกสิบห้า เอ้ย ถ้าเสื้อตัวนี้กายภาพบวกสิบห้านี้ ไม่แน่นะครับ เสื้อตัวสีแดงน่าจะแรงกว่านะครับ นะ มีผลบวกสิบ เมื่อเราบวกสิบห้าเราก็จะได้ด้วยนะครับ แต่ถ้าใครไม่มีบวกสิบห้า มีแค่บวกสิบ เนี่ย เสื้อตัวนี้ก็ตอบโจทย์มากเลยนะครับ นะ เสื้อคลุมนะครับ ผมใส่เป็นคลุมอลิสนะครับ ใส่คลุมนี้เลยนะครับ นะ มันจะได้เมื่อเราบวกสิบสอง เราได้ เอ ที เค อีก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วถ้าบวกสิบห้า ทุกๆบวกแปดขึ้นไปนะครับ บวกแปดขึ้นไปนะ เราจะได้ damage skill ทุกๆบวกหนึ่ง เริ่มจากบวกแปดนะครับ รองเท้าผมเป็น rune boot นะครับ เป็นบวกสิบสองนะครับ ได้ เอ ที เค เพิ่มมาอีก สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ขั้นต่ำบวกแปดก็ได้นะครับ ประดับนี้ผมรอทำประดับม่วงนะครับ เลยใส่ประดับตัวนี้ไปนะครับ นะ รอทำประดับม่วงนะครับ ถ้าใส่ประดับม่วงเพราะว่าน่าจะมี หนึ่งร้อยหกสิบ เอ็ม นะ เพราะว่ามันไม่ตรงสายนะครับ แต่ก็ใส่ได้นะครับ เอา เอ ที เค เอาไว้ตีใกล้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่ารอประดับม่วงนะครับ แต่ถ้าใครมีแค่บวกสิบนะครับ อย่ามาใส่ตัวนี้นะ บวกสิบ ผมแนะนำเป็นใน ผมแนะนำเป็นตัวนี้นะครับ
市場は常に変化している。ね。
ไอตัวไหนนะ ขัดแอดนะครับเพื่อนๆเนี่ย แนะนำเป็นตัวนี้นะครับ ถ้าใครมีแค่บวกสิบนะครับ หรือตัวนี้ก็ได้นะครับ นี่ หรือตัวนี้ก็ได้นะครับ อ่า หาบวกแปดมาใส่สองข้าง หรือถ้าเพื่อนๆอยากได้ damage หนักๆเลยนะครับ ผมมี ผมมีวิธีนะครับ เห็นไหมที่ผมกดสลับ เห็นไหมเนี่ย คอปอกหมาเนี่ยครับ
必ず見つかるでしょう。
เนี่ย ตัวเนี้ย ผมจะกดสลับเอานะครับ มันถ้าใครอยากใส่ตัวนี้เลยก็ได้นะครับ แต่ damage มันก็จะเบานะครับ ผมว่าเบานะ เราใส่ประดับขัดแอสสองข้าง แล้วกดตัวนี้ก่อนสลับเอานะครับ เหมือนของผมเนี่ยครับ เห็นไหม ผมจะกดสลับเอาตรงนี้นะครับ มันจะได้ง่ายนะครับ สมมุติผมอยาก buff รวม ผมก็กดมาฝั่งนี้ แล้วก็กด buff รวม เห็นไหม เราจะได้ skill นี้มานะครับ เราจะได้ skill นี้มานะครับ เนี่ย เห็นไหม เอ เอส พี ดี เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แค่ห้าวิก็พอนะครับ เอาไว้กดแบบถ้าไม่ตายอะครับ เอาไว้ last boss เงี้ย กดถ้าไม่ตาย แต่ต้องมือไวด้วยครับ สายมือไวนี้จัดเลยนะครับ <laughs> นะ แต่ก่อนผมก็ใส่ข้อหมานะครับ นะ แต่ปัจจุบันไม่ได้ใส่แล้วนะครับ เพราะว่า damage มันเบากว่าพวกนี้นะครับ นะ สลับเอาดีกว่านะครับ หัวโนหนึ่งต้องเป็นหัวตัวนี้นะครับ โนหนึ่งเลยนะครับ แรงที่สุดแล้วนะครับ นะ ทดสอบมาหมดแล้วนะครับ หัวตัวนี้แรงสุดนะครับ ของซุปโนนะ อาชีพอื่นไม่แน่ใจนะครับ แต่ของซุปโนแรงสุด เพราะว่าเราจะได้วิ่งไว แล้วก็ damage เพิ่มมาอีก แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคเนาะ หน้าลมนี่เลยนะครับ โนหนึ่งของซุปโนนะครับ บวกสิบห้านะครับ เพราะว่าทุกคนน่าจะบวกสิบห้ากันหมดแล้วนะครับ เพราะว่า เขาเขาแจกตั๋วบวกสิบห้านะ ก็ใส่ หน้าตัวนี้ได้นะครับ ปาก ปากเป็นตัวนี้นะครับ น่าจะแรงสุดในเกมแล้วนะครับ ปากนี้นะครับ damage สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลังเลิฟแรงสุดนะครับ ในเกมนี้นะครับ หางตัวนี้ถ้าใครไม่มีใส่เป็นหางไฟนี้ได้นะครับ damage ไม่ห่างกันเยอะนะครับ เนี่ย ใส่เป็นหางไฟนี้ได้นะครับ หางไฟนี่หามาแต่ไหนนะครับ เปคอยตัวนี้แลกได้นะครับ เนี่ย ตัวเนี้ยแลกได้นะครับ แลกได้ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกัน จะได้แบบจบๆเลยนะครับ ในคลิปเดียวนี้นะครับ ไปที่พายอน ผมลืมเปิดเสียงหรือเปล่าเนี่ย อ๋อ เปิดอยู่นะครับ นึกว่าลืมเปิดเสียง อ่า เรามาตรงนี้นะครับ ผมวิ่งไวมากเลย นี่มาตรงนี้นะครับ อ่า กดเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ มันจะอยู่ข้างล่างนะ มันจะอยู่แถวนี้แหละครับ เนี่ย มันจะอยู่แถวเนี้ย ใช้สิบเหรียญนะครับ ใช้สิบเหรียญนะครับ ในการแลกนะครับ ก็มาแลกได้นะครับ ดีมากนะครับ ซุปโนนี่หาง ผมว่าหางนี้น่าจะแรงแล้วนะครับ แรงสุดนะ เนี่ยหางเนี้ยน่าจะแรงแล้วนะครับ เพราะว่าเราได้ damage ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็วิ่งไปอีกห้านะครับ ที่ผมใส่หางตัวนี้เพราะว่ามันมีตีใกล้ เจ็ดจุดห้า นะครับ ก็เลยต้องใส่หางตัวนี้แทน นะครับ โอเคเนาะ ประมาณนั้นนะครับ ส่วน รีลิกผมใส่เป็น เอ ที เค อยู่แล้วนะครับ เพื่อนๆต้องใส่ตัวนี้อยู่แล้ว ฝังสมุด ถ้าเราไม่มีบวกสิบห้าตัวนี้ดีสุดนะครับ นะ ถ้าเราไม่มีบวกสิบห้านะ ตัวนี้ดีสุดนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ อ๋อ ลืม rune เลยนะครับ <laughs> rune นี้ผมบอกไว้เลยว่า ถ้าไม่มีสอง rune นี้ เพื่อนๆไม่ต้องคิดจะมาเล่นนะครับซุปโนนะครับ นี่ rune แรกนะครับ ไม่สนเกาะนะครับ มันโหดตรงนี้นะครับซุปโนแบบไม่สนเกาะศัตรูศัตรูมีเกาะเยอะแค่ไหน ลบทิ้งหมดเลยนะครับ rune ที่สองตัวนี้นะครับทำให้ damage คูณสองนะครับ สมมุติเราตีเมื่อกี้ผมกดไป หนึ่งร้อยสี่สิบ เอ็ม ใช่ไหมครับ ก็คูณสองไปนะครับ ก็ประมาณ สองร้อยแปดสิบ เอ็ม นะครับ ปั่นหนึ่งทีนะ สองร้อยแปดสิบ เอ็ม นะครับ ดีมากนะครับ สอง rune นี้ต้องหาให้ได้นะครับ ถ้าไม่มีนี่เล่นยากนะครับ เล่นได้นะ แต่เล่นโคตรยากเลยนะครับ ลองลงมาเป็น rune นี้นะครับ damage แถวล่างหามาได้เยอะๆนะครับ ต่อไปก็แถวล่างเหมือนเดิมนะครับ หาให้มันได้เยอะๆนะครับ rune นี้ไม่รู้ผมใส่ใช้ใส่ให้มันให้มันเต็มเฉยๆนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าใส่ทำเพื่อ <laughs> rune นี้ก็จำเป็นนะครับ ทุกๆหกสิบห้าวิ เราจะกลายเราสมมุติเลือดเราเหลือศูนย์ปุ๊บ เราเลือดเราจะเด้งเต็มเหมือนเดิมนะครับ เท่มาก rune นี้ หาให้ได้สักสามสิบนะครับ ยืนแป๊บเดียว โอ้โห สมมุติตีบอสแบบถึกๆอ่ะ เราสมมุติเราตายแล้วเกิดใหม่ปุ๊บ เราก็วิ่งรอบนั้นให้มันได้สามสิบวิ แล้วก็ไปบวกต่อนะครับ แล้วก็ตายเกิดอ่ะ เหมือนเหมือน rune ชุบชีวิตเราอ่ะ ทุกๆหกสิบห้าวิอ่ะ โคตรเท่เลยนะครับ ผมหาได้แค่หกสิบห้าเอง ประมาณนั้นนะครับ อันนี้คือ skill ที่ผมอัพนะครับ เพื่อนๆจะอัพแบบอื่นก็ได้นะครับ เอาที่เราสบายใจนะครับ อัพแบบไหนก็ได้นะครับ เล่น เล่นแล้วสบายใจ เล่นไปเลยครับ ไม่ต้องไปสนนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือ skill buff รวมของผมนะครับ นะ มันจะไม่มีช่องสุดท้ายนะครับ เพราะว่าผม ผมใส่เป็นในประดับตัวนี้ ถ้าผมสลับกลับไปเป็นตัวนี้ปุ๊บ มันก็จะเด้งเข้ามาเองเลยนะครับ เห็นไหมมันจะเด้งให้เราเข้ามาในข้างในไอ้ buff รวมเราอัตโนมัติเลยนะครับ ไม่ต้องไปกดสลับอะไรนะครับ ดีมากเลยนะครับ เนี่ยแค่สลับกลับไปกลับมานี่ก็จบแล้วนะครับ นะ โอเค คลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ถ้าใครฟังมาจนถึงตอนจบก็ขี้เกียจเล่นอย่างเงี้ย โอ้โหพี่ผม damage ผมหลักแสนอย่างเงี้ย จัดไปเลยนะครับ ไปดูในเพจผมได้นะครับ ปล่อยนะครับ ตัวนี้แฟร์สี่สิบห้านะครับ สมุด สองพัน นะครับ ประมาณนั้น โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ